ประกาศนะคะจากค่าย เค ที นะคะสำหรับซิมพาสนะคะ ใครที่ใช้ซิมพาสอยู่นะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีกันแบบ plan สามหมื่นสามพัน ที่ตัดไปนะคะ ตอนนี้มีการประกาศมาเพิ่มนะคะว่า plan หนึ่งหมื่นเก้าพัน วอนนะคะ สองหมื่นเก้าพัน วอน แล้วก็ สามหมื่นเก้าพัน วอน สาม plan เนี้ยจะถูกตัดนะคะ แต่จะถูกตัดยังไงเดี๋ยวนาจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ ก็คือ เอ่อสำหรับใครที่เปิด plan สาม plan ที่นาแจ้งไปดังด้านต้นน่ะนะคะ จะสามารถเติมเงินได้ครั้งสุดท้ายในเดือนนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ แล้วก็จะใช้ได้ถึงเดือนมกราคมประมาณวันที่ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยซิมจะตัดทุกซิมนะคะ ทุกซิมเลยนะคะ ที่จะตัดนะคะ ดังนั้นหากใครที่มีซิมพวกนี้อยู่นะคะ อาจจะต้องลองดู plan ใหม่ไปนะคะ ซึ่งตอนนี้ทางค่ายต่างๆเนี่ยเขาเข้มงวดกันมากนะคะ มีประกาศจากมาจาก เค ที เลยนะคะ เนื่องจาก เนื่องจากว่าเหตุผลเนี่ย ใครๆหลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าเหตุผลทำไมอะไรเงี้ย จริงๆมันมีมาหลายอย่าง มีหลายเหตุผลค่ะ ซึ่งอันดับแรกเลยเนาะ ก็คือช่วงเมื่อประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วเนี่ย มีข่าวออกมานะคะ ที่มีนักข่าวเกาหลีนะคะ ที่เขาไปถ่ายตรงที่แดริมเนาะ ว่าการเปิดซิมพาสเนี่ย โดยไม่มีวีซ่า โดยไม่มีอะไรอย่างเงี้ย คนที่อยู่แบบผิดกฎหมายเนี่ย สามารถเปิดซิมได้ง่ายขนาดไหนอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เดินเข้าไปที่ร้านมือถือแล้วถามว่าเปิดซิมได้ไหม ทางพนักงานที่ร้านก็บอกเปิดได้อะไรเงี้ยค่ะ พอเป็นข่าวออกมามันดังเงี้ยค่ะ เขาก็เลยมีการจำกัดแบบว่าไม่ให้เปิดซิมได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ลงทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะแค่บางช่วง หมายถึงไม่ใช่บางช่วง บาง part ของการบาง plan เท่านั้นเองนะคะ ที่จะเริ่มตัด เริ่มตัดเนาะ ยังไม่ได้ตัดพร้อมกันหมดทุก ทุก plan ทุกซิมนะคะ แค่บาง plan ที่ตัดไปนะคะ บางค่าย หมายถึงบางบริษัทนะคะ แล้วก็ตอนนี้มาถึง หนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้า แล้วนะคะ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเอ่อเรื่องข่าวที่ดังๆอะค่ะ ที่มีแบบว่า สแกมเมอร์ อะไรเงี้ยเนาะ มี สแกมเมอร์ มี voice phishing อะไรเงี้ยค่ะ ที่มาจากต่างประเทศอะไรเงี้ยนะคะ ดังนั้นเป็นเพราะเหตุผลพวกเนี้ยที่เขามีทลายไปอย่างเงี้ย เขาไปเจอว่ามีการเปิดเบอร์เอาไปทำผิดกฎหมายอะไรเงี้ยค่ะ โดยใช้ซิมพาสเนี่ยค่ะ ไปทำผิดกฎหมายกันเยอะมากเลยนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยเริ่มจำกัดเริ่มตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยรัฐบาลร่วมมือกับทางค่ายมือถือนะคะ ดังนั้นหลายๆคนก็อาจจะแบบว่าอยู่ยากขึ้น อาจจะคิดว่าแบบอยู่ยากขึ้น แต่มันก็อยู่ยากขึ้นจริงๆอะค่ะ ใครที่มี plan ไอ้ใครที่มีซิมอยู่นะคะ พวก plan สามหมื่นหกพันสามร้อย หรือว่า สามหมื่นหกพัน วอนที่ยังใช้ได้อยู่นะคะ แนะนำให้รักษาซิมไว้ให้ดีๆนะคะ เติมเงินไว้เรื่อยๆ เพราะไม่แน่ใจว่าจะมีการตัดหรือไม่มีการตัดเราไม่สามารถรู้ได้เลยนะคะ จริงๆเรื่องนี้นานาเพิ่งรู้เมื่อวัน น่าจะวันศุกร์หรือวันเสาร์เนี่ยแหละค่ะ แต่นานาขอคุยกับทางค่ายเพื่อความชัวร์แล้วก็เลยวันนี้ชัวร์แล้วนะคะ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะคะ ใครที่มีซิมหรือว่าไม่มีซิมอะไรยังไงลอง ใครที่มีซิมอยู่ก็ต้องรักษาซิมไปนะคะ ถ้าใครยังไม่มีซิมเนี่ยอาจจะต้องดูเป็นซิมเน็ตนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังมีพวกซิมเน็ตอยู่ที่ใช้ได้นะคะ หมายถึงเล่นอินเทอร์เน็ตได้อย่างเดียวไม่สามารถรับสายได้ไม่สามารถ รับหรือส่งข้อความได้เลยนะคะ อันนั้นยังมีอยู่นะคะ หากใคร ลองไปหาหาดูกันนะคะว่าตอนนี้มีซิมอะไรกันบ้างเนาะ ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ